ป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ย แม่มินนี่เขาครัวควนอุกควนเอาตอนบ่าย เฮ็ดกินหยังเด้เนาะ
สบายดีพี่น้อง มาได้ลงคลิปวันมื้อ ตำมาม่ากินก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมงสุบอน ทักทายสบายดียามบ่ายพี่น้องเอ้ยบ่มีคลิป
หิวข้าวตำมาม่ากินก่อนนะ หิวข้าว
ปลาเจ้าคือใช้ลายใช่เนี่ย
มันลายเนี่ย
ลายบ่จักห่อเนี่ย
เสียห่อพอจะ เป็นง่วนละใส่ละนะ
เป็นว่าใช้ลาย
ทีมงานรออยู่ว่ะ เนาะเว้ย
เอฟ ซี แบบแม่มินนี่เบาๆเลยนะ พริก สงสารเด็กกับคนแก่แล้วอ่ะ <laughs> โอ้ย
ขออภัยด้วยพี่น้อง
เบาๆหน่อยเด้อ เอฟ ซี ว่า สงสารคนแก่กับเด็กน้อยเนี่ย ใส่มะกอกใส่มะนาวเพิ่นว่า แดดส่องเนาะยามบ่าย
คือหิวข่าวก็เลย
จัด
จัดก่อนหน้าวะ จัดกับทีมงานก่อน โลกมาม่าก่อนมามัน โลกพักมันเนี่ย
อันนี้สิเป็นลวกผักพี่น้อง เอามาแต่สวน ให้เคยปลอมผักกาดกับผักหอม นี่มันนี่เพิ่นลวกแล้วแหละใส่ตำมาม่า ปลาเถอะจะห่อนี่นะหาบ่บ่
เอาจะห่อเลย
จากน้ำฮะเฮ้อ โดยโดย
สี่ห่อ
สี่บ่
เด่น
สี่ห่อพี่น้องเอ้ย
สี่ห่อไปรุ่นกัน
สิเมิดหรือบ่เมิด
สี่หมดหรือสี่ บ่อิ่ม <laughs> แต่ว่าทีมงานเราก็หลายคนอยู่
ให้ผู้ผู้จักหน่อย จังได้หลาย
มันสิบ่เรือกระช่าง เรือโขก
ปาดที่เท่าพี่น้องเอ้ย
ผักกับตอนมาม่าคือบริยูนำกันมัน
เนี่ยกินส่วน ตำมาม่าพี่น้องเอ้ย มุดจอมากินน้ำกันโอ้ยสวดโคกไปเลย ปาดที่เท่า ฮะ
ตอนนั้นก็ผักสะก้อน
ปาดที่เท่าพี่น้องเอ้ย
อืม มีคนได้บ่
ยั่ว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 
คนอยู่ท้องพุ่นเนาะพี่น้อง
แม่นคนบ่ได้ก็ไปคนอยู่ท้อง อืม แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย หมดจอมาพี่น้อง ตำมาม่าสี่ห่อ
บ่มีผักได้บ่ว่าผักใส่อยู่พี่นะ ผักใส่อยู่อัน ตำเลย
ใส่ตามเรียบร้อย
ดำ
ชัว ปาที่เธอพี่น้องเอ้ย
สี่ห่อ
คักบ่คักบ่ จวดจ้าด
ไปพี่น้อง
ไปพี่น้องทีมงานเราถ่ายอยู่ มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย ตำมาม่าสี่ห่อ โอ้ที่เธอ แซ่บเกินต้านแค่นี้เนี่ย
มีการเห็ดไห่
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย กินอยู่กองหิน
โน่นี่
กินอยู่กองหิน
อ่าแต่หวัดดีหวัดดี
ยาดอน
เด้อพี่น้อง ตรงนี้จากตูบมานั่งกินอยู่กองหิน
หวัดดีหวัดดีแล้ว หวัดดีก่อน หวัดดี
ไปดีโอ้
โน่เด้
มันได้สุดงามในเตี้ยมันนี่
ลงมือลงมือเข้ามาลุง
ปะติมยังพันมา
พี่น้องเอ้ย นี่ว่ามองคน
รอประเภท
เล่นน้อยเนาะ
นะเขานั่งรถคุยเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
โดยสบายดีพี่
แก้วมันพอดีอยู่
ตำมาม่า
โอ้
ตั้งไว้สิ
มาเด้อน้องมาเด้อ
ขาดอันนี้น้อย ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
มาเนาะมา
เฮ็ดเด้
ใช้
เพิ่นเห็น
ใช้แม่ตัวด้วยค่ะ
ได้เดี๋ยวนี้นะ
น้ำลัง
นั่งรถนะ พี่มาทางล้างอาสิ
เลยกินอยู่
นั่งรถนั่งรถอะไรก็ได้
สุดยอดมาลุง ให้มันมีผักสลัดเนาะอุ้ยมันเข้ากัน มือยิบได้หอยมันจะผัก
ตลาดวันอาทิตย์ชื่ออันนาไม้ข่อยเด้อ ในผักบุ้ง
เนาะ
อ่าสีหวานในผักบุ้งบดนแล้วทิศปลายสองทิศก็ได้กินแล้ว อ่าหมูแดงไผ่ลุ่มมือข่อยมึงดูนะ เอาปะติมขึ้นนานมาไทยปะติมเนี่ย
เมื่อไรจะบอลนี่
สงสัยสีเหลือแต่รวยถ่ายไล่ถวยแล้วคะแนนเนี่ย
เขาจะถามเขาจะถามว่าเขาเอาใจอย่างมันบอกคือกันแท้นะ
เอาเขียนอยู่นะ
ต้องเขียนเราจะมาทุกวันละ
แล้ว
นั่นมันเป็นทุกวัน
ญาหนูหน่อยบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปร้านค้า
อืมเขาถาม
มาปะติมมาไว้
วาง
ซิกมาอีก ซิกเอากันซิกเอากัน
ได้บ่เอาเวียกเขา อ้าโธ่
มามา
เดือดเดือดกระทรวง
สิเอากันสิเอากัน นี่ปลาติ้มปลานิดขึ้นถอยแหละ เออแบบครับ
เออแต่ว่า
กินแล้วซะก่อนก็บ่
เราบอกหาว่ามาแล้ว
โว้ย กินแล้วก็จะมาเบิ่งว่ะ
เอ้ยไม่สิเจียบจ่ากันใช่แล้วเนาะ
สมกันพี่น้องเอ้ย
อ้าโธ่สบายดี
ตำมาม่าตำมาม่ากับทีมงานมื้อนี้
ตามมาม่าพี่น้อง
พี่น้อง
มือยุบกันบ่
แก้วนะเอาให้โมเบลนะป้า แก้วนะ
อีกัด
มันเห็ดเพื่อนแก้วนะยุบมัน
ได้ เมื่อเมื่อเมื่อสิอัน
แซ่บน้ำกันพี่น้องเอ้ย
กินเมื่อไหร่ เมื่อกินเมื่อไหร่เพชร
ยับมาอีก
เยี่ยมคืออะไรติ
โอ้ ไปถอย
ยาดอนก็บอก
แขกวันละเพิ่น
โอเคบ่ได้เราเชิญอย่าไปเด้อ อีดื้อ
อืมโธ่มันกินเนี่ยกินยากเห็นเนาะ
เบิดโนสี่ห่อพอได้
มาโนมาเด้อ โตโนโตโน
คืออะไรคน
เก่งเก่งพ่อนว่าเก่งเก่ง โอ้เธอเพชรถอยยาวเลย
หลายๆนี่
มา
มาเด้อพี่น้อง
แขกบ่
แค่นี้แน่เนาะมันเอามากินตามกับอัน
แขก
แขกก็ได้
แขกแขกแบบบ่ได้รับเชิญ
เปลี่ยนบรรยากาศ
บ่ได้นุ่งส่งเสื้ออันนี้อ๋อ
งัดพี่งัด เขาอนุญาตนั่งยองๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
แซ่บ เดี๋ยวสิเลยพี่น้องเลย แซ่บหลาย
โอ้ยเนาะ ออกแน่ ไป
เดี๋ยวรอบหน้าสิตำตีนไก่สุกิน แน่คนใส่แล้วคนละตีน
พี่พี่อยู่ห้องกันพี่เด้อ แม่อยู่ห้องกันจับอีเด้อ
งัดไปเออ
มาเด้อย่ามาเด้อ
เราจะไปเบิ่งมาลำ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปจับอัน
อย่า
จับมาปีก่อน
ไปมันก่อนมึง
นั่งพักปัดย่างบัดนี้
ได้ซื้อ
มามือ
เดี๋ยวมา
คือแล้วบอก
หดม่วงๆแล้วมื้อนี้น้อยๆเอ้ยซอยพอดาหดม่วงๆเด้อลูก
บ่ใส่บ่
มาป้ามา พี่มามาเข้าทางข้างไอ้โน่นี่ก็ได้นี่
นี่ย่านี่
เร็ว
โอ้ยตำมาม่านะนี่สี่ห่อ
ๆนี่นี่มาเข้าข้างไอ้โน่นี่
มาได้มันสิบ่เบิดย่า
ตำมาม่าแซ่บ
เออ
ได้ลูก
ตำใส่หมูหุ่งบ่
บ่มีแต่มาม่าป้า
เออกดตามนี่แล้ว
ตามนี่แล้วมันบ่ได้
คือบ่ได้ค่ะ
ได้อยู่ได้สองวัน
เฮ็ดให้เบิ่งโด้เจ้า
มันก็คือกันแหละแล้ว
ลักเจ็ดเราอ่ะ
เงินกูยังมันจักมือเลยนี่
แล้วหาบ่
งาของเจ้ากำลังหาแล้ววะ ทำบ้านของยาดอนน่ะสีม่วงเนาะ
อ่า
มาจะเติมลักอีหยังจ้ะ
ลักหา
แน่เราก็มาหาคือกัน
หาห้องเราเติมน่ะสีม่วงเนาะ
บัตรนะ
บัตร
ยันรักเจ็ดนั่นเนาะ
อ่าอย่าลักเจ็ดบ่จัก
สีม่วงและสีขาว สวัสดีพี่น้อง
มันเท้าหรอวะ
โอ้ย
เออขาวอยู่แต่ว่ามันมีแขบม่วงนั่น
แขบม่วง
แม่มาเด้อแม่
ย่ามามึงโน่โจจะเติมแล้วนะย่า
แขบบ่คือกันก็บ่ก็คือก็
มาก็มาแต่หันค่าได้ยังเด้
ก็คือกันบ่
เนาะ
เอาบ่มีบ่ เอา มาพี่มาเข้าข้างร้านเช้าเนี่ย
รักมันแล้วล่ะเติมคือกันอยู่บ่
อ่าที่เท่า
สามยังสามี
ตำมาม่า
มาม่า
มันบ่ได้คือ
บัดเขาเติม
ตำมา
กันได้ลังเทื่อ
แล้วเขากด
ม่า
ก็ได้
น้ำล้างแล้วมันบ่ได้
อ
มันเป็นนะเบิร์ดโควต้าบ่เลยนะ
ืม
บ่แม่นน้ำอันรักอันนั้นมัน
บาดพี่น้องเอ้ย
หรือว่าเติมได้ตลอดบ่
บ่ซ้ำ อย่าเติมรักมันน่ะบ่คือกันรักอันนั้นมันน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
รับหยังเนี่ย
น่ะกะฮะ
ตำมาม่า
คบกัน
เด้อ
มันเอาเดียวกันแล้วหลักสามคือกัน
สามบ่
อืมหลักสามมันเด้นี่หลักสามคือต่อ
โน่เอาในพักนี่ยุบเลยเฮ้ยยุบเลยเฮ้ย
อืม
เที่ยวว่ายัง
แต่เพิ่นอยากเฮ็ดหยังอยากให้พ่อใหญ่จูบให้แหน
ยุบไม่ค่อย่แน่มาวะ
อืม
เออกระบะ
พ่อใหญ่จูบให้ก่อยแหน
นั่นเจ้าเติมหลักห้านั่นค่อยไปเติมหลักสาม
่
อืม
เอาหลักสามหลักหกมีเบอร์ไหน
มายัง จะซื้อจะว่าซื้อในบัตรยังจ้ะ
บัตรหยังบัตรราคา
หลักห้านี่
คือสมัครบ่คือกันซะ
นี่ก็กูซื้อมาแล้วสองบาทนั่นจะกูลงไปใส่เดือน
รวมโทรศัพท์ค่อยมันกินบ่
อ้าว
อืม แม่นแล้ว
เอาบ่เห็นบ่กูซื้อมาตามอินได้แต่สามมื้อสมัครน่ะ
สองมือ
สามมื้อบ่
มือเดียว
บัดนี้ละกูละเขาแล้วมันสมัครรักหาให้
โน่เอาในพักนี่โน่ นี่นี่
อืม
นี่ไปหาอีลอยนี่ มันเด็ดได้ได้อีลอยนี่
แต่แบบเดียวนี่แล้วย่าเอาเฮ็ดให้จ้ะ
เออ แล้วมันบ่ได้บ่
บ่มากับเขา
โอ้ยแม่ก็นายกว่าของกู
อีลอยลานแม่
<laughs>
ของกูได้สามวัน
ท่านเขาอยู่บ่เนาะ
เจ้าได้จักวัน
มันก็บ่ไหวแล้ว
แจ้งให้ดา
แซ่บจวดจ้าดพี่น้องเอ้ยฮะ
แจ้งให้เจ้าไปผากน้ำพ่อเจียวจะเดินชั้นกระผากน้ำลุงดอน
ตะกี้อะไร ตะกี้ได้แต่สาม
บ่ตื้อ
โอ้ยเราสิไปแต่เช้าแต่บ่
เดี๋ยวนี้เราบ่ได้เบิ่งดู
ว่าแล้วยันเขาจะมาบ่ทันก็จะแต่งเด้อ
กูบ่เล่นอยู่
เออ
เล่นบ่เล่นมันก็เบิดเนาะอืมถ้ากำหนดมันแล้วมันก็ตัด
บ่
แม่นเล่นหมดบ่หมดมันก็ตัดเด้อ
ต้ามันนั่นเบิดไว้ตามมือมัน
มันบ่ให้หลายมื้อ
เออจูบให้แม่
กูอีกก็ได้เอ้ย
กูก็เดียวว่ายังบ่ฟังแง่งๆ
เอาเป็นเลย
อืมบ่ต้ม
อยู่นี่นี่
กินแล้วก็เลยแซ่บบ่อย
เออฮอดบ่เผ็ดเนาะ
อืมบ่เผ็ด เพิ่นละกินได้
เออจูบให้แน่
กี้น่ะบ่ได้ยั้งได
อันนี้อยากจูบมันนะ
เออ
อืม
กี้
<laughs>
ของตัวเองมัน
บ่
เผ็ดนิดนึงก็บ่ได้
เว้าเป็นแท้ๆพี่น้องเอ้ย แม่เตี้ยเฮ้ย
เมื่อแล้วเนี่ยตัวเก่า
อาบน้ำแล้ว
เปียกไปแหละ
เขาจะอาบน้ำแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงนุ่มใส่
ไปเอราวัณนี่สิไปตัวใด
คือหลายหม่องแท้เด้ในน้ำเรื่อง
เออวันใช่เนี่ย
เอราวัณบ้านเขาบักแรง
<coughs>
บ้านบักแรง
คนน่ะมันจะไปเอราวัณ
โอ้ยไปเบิ่งอยู่บ้านละบ่อนะไอ้ละวันน่ะ
อืม
ร้านน้องชายนั่นก็มีกัน
อืม
บ้านลูกแวงบ่เอ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แรงนี่ไร
อยู่น้องนกเขียนนั่นเป็นคนท้อง
เออเออ
น้องมาเขียนกับมีหมูแดง
เออ มื้ออื่นเพิ่นวันติ้ว
ยังมันติวนะ
ย่า
มีมาล่ำบ่มันติวนะ
มี
ไปน้ำโมงนะย่าที่เช้า
มื้อนี้บ่
เช้าหรือที่สิบเอ็ด คือวันที่สิบเอ็ด โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกหลานขอจูบให้แน่
ให้จะบักไปตัวใดเขาจะไปส่ง
เราคนบ่ได้กินได้เองนะ
เออมันใกล้กัน
หมอน้ำว่า จะมักจะไป
เห็นหมูกินหลายคนเหรอแซ่บ
ไป เขาก็ไปส่ง
แม่ขี้เดือนมันสิไปทางเอราวัณถึงเราบ่ได้เบิ่งแม่อันดอกเคนก็สิไปเอราวัณ
ที่สิบสามมาเนี่ยนะ
จะไปถามบอก
อย่าเฮ็ดน้องว่าซั่น
แซ่บหลาย
ไปแล้วมัน
อย่าเฮ็ดน้องว่าซั่น
อู้ใจอีหยัง
เบิ่งพี่น้องเว้ย
เฮ็ดบ่ลูก
ปาดที่โต
สวยเกลี้ยงเรื่องของพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาบ่เบิด
ยุบใส่แน่ว่ะ
เออ
มากอกแล้วก็อมมูนแน่
แขกบ่ได้รับเชิญ โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง
ได้แต่สามวัน
พบกันคลิปหน้าพี่น้องแซ่บๆนัวๆมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้สำบายดีสบายดีสบายดี
ไปให้มันเฮ็ด